เนื่องด้วยวันนี้ เรามีสองหนุ่มเนาะที่ชอบทานขนมปังอยู่แล้วเป็นชีวิตจิตใจ
ครับ
วันนี้เรามากับมะลิ Easy Squeeze บีบสนุกทุกความอร่อย จะเป็นไปได้ยังไงถ้าเราจะขาดการชิม ถูกปะเนาะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวขออนุญาตทีมงานเอาขนมปังให้น้องหน่อยค่ะ
อ๋ออะไรครับ
อ่า ทั้งเกรซทั้งพอสมีขนมปังอยู่ในมือของชอบเลยเมื่อกี้บ่นอยู่ว่าหิวมากอยากทาน พร้อมมะลิ Easy Squeeze เรามาลองดูกันว่ามันบีบง่ายแค่ไหน บีบสนุกทุกความอร่อยขนาดไหน ก่อนจะทาน โชว์ขนมปังขึ้นมาก่อน
ผมจะกินนะ
โชว์ขนมปังขึ้นมา
เอาเลยครับ
อ่า โชว์ขนมปังขึ้นมา โชว์มะลิ Easy Squeeze ด้วย
หนึ่งสองสาม
มันบีบสนุกแค่ไหน เอาลองบีบดูสิลูกก่อน ก่อนทานขนมปังลองชิมสิว่ามันบีบยังไง
เพิ่งเปิดดีมันก็ไหลออกมาดิ ว่าเขาบอกให้ลองบีบ
อะไรลองบีบ
ลองบีบเลย บีบใส่ขนมปัง
อ๋อแค่บีบใส่เลยนะครับ
พี่จะบีบใส่หลอดเหรอ บีบสนุกทีเนี้ย เยอะเกินเลยครับ
คือตอนนี้น่าจะหวานมากๆ อะไรนะ
อ่ะ ขอโชว์ภาพบีบ Easy Squeeze หน่อยลูก
แล้วบอกพี่เขาว่ามัน easy เอาบีบใส่ตรงกลางแล้วเฮ้ยมันมีสี่อันนะบอส
บีบง่ายไหมคะ
ง่ายมากครับ
บีบแล้วสนุกไหมคะ เพิ่มรสชาติของอาหารของคุณนะคะ
แทบจะไม่ต้องบีบเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นหลังจากที่บีบเสร็จแล้วมีขนมอยู่กี่ชิ้น
ไม่ได้ออกแรงเลย
สามครับ
สามชิ้น
สี่อ่ะ
สี่ชิ้น ตัวเองพี่ให้ทานคนละชิ้น ส่วนสามชิ้นที่เหลือป้อนแฟนคลับใครก็ได้ ใครจะป้อนใครป้อนเลยลูก อ่า
ได้ครับ
แฟนคลับคนไหนได้โอกาส ชูมือเลยค่ะ ป้อนทีละคนเริ่มจาก
กินอันนี้ก็ได้
เริ่มจากน้องเกรซก่อนเลยมา น้องเกรซ ใครอยากรับขนมปังจากน้องเกรซ
ก่อนเลยได้ปะ
มาเลยค่ะลูก
เอาเหรอ
อ่ะทานเองก่อน ทานเองก่อน อยากกินจังเลย
กินร้านร้านอยู่ข้างในครับ
มะลิ Easy Squeeze มันน่าอร่อยขนาดไหน ทานแล้วหน้าตาอร่อยอร่อยขนาดไหน อร่อยไหมคะ
อะไรครับ
อร่อยเนาะ อร่อย
ผมไม่แบ่งได้ไหมอ่ะ
ผมไม่แบ่งได้ไหม หิวใช่ไหม หิวใช่ไหมถึงมันอร่อย
อร่อยครับมันอร่อย
อร่อยเนาะมันอร่อยอ่ะ
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมาก ทำไมพี่เกรซทำหน้าไม่เชื่อน้อง
ใช่ไหมพยักหน้าก็ไม่ได้
อ่ะ ทานของตัวเองเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พี่มีแฟนคลับ พี่ไม่รู้แหละ เราอยากป้อนใคร พี่ให้เดินมาป้อนเลย พี่ให้เดินมาป้อนเลย
อยากป้อนพี่คนเนี้ย
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ตอนนี้ไม่มีใครเดินออกมา พื้นที่อาจจะแคบ พี่ขอหนึ่งคน
ครับ
เดินมาหาพี่ พี่จะให้ทานขนมปังจากพอสก่อนเลย เดินมา ยังเลย ยังไม่นับเลย โอเค ไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นในเมื่อใจมาแล้ว พอสป้อนเลยค่ะลูก
ขออันนี้นมเยอะๆนมนม อร่อยแล้ว
ไม่เอาสิ ทานขนมปังไม่ต้องเขินขนาดนั้น มันหวานเนี่ยมันหวานจากอะไรลูก
เติมความหวานครับเติมความหวาน
เติมความหวานให้กัน มะลิ Easy Squeeze นอกจากจะหวานแล้ว การรับประทานจากมือพี่พรหวานมากๆ
อย่าบอกว่าเค็มนะครับ
หวานไหมคะหวานไหม
รออย่า
โทษนะครับ